ในหมู่นักกีฬามีการนำหลักวิทยาศาสตร์และวิทยาการต่างๆ มาประยุกต์ใช้เพื่อให้ร่างกายมีสมรรถนภาพสูงสุดอยู่เสมอครับ ซึ่งการนำเทคโนโลยีและหลักวิทยาศาสตร์ต่างๆ มาใช้ในการกีฬา บ่อยครั้งก็เกิดผลพลอยได้ที่เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนไปด้วย ทุกวันนี้นักกีฬาใช้เทคโนโลยีเจลในการป้อนคาร์โบไฮเดรตสู่ร่างกาย ช่วงก่อนหรือระหว่างแข่งขันอยู่เป็นประจำเพื่อความรวดเร็วในการดูดซึมที่ดีที่สุด รวมไปถึงเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารในเวลาจำเป็นอีกด้วยครับ ลองจินตนาการดูครับว่าหากสามารถทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารต่างๆ ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดได้จะเป็นยังไง ด้วยระบบลำเลียงสารอาหารที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่นักกีฬาใช้ในปัจจุบัน สามารถนำไปใช้กับสินค้าเพื่อบริโภคอื่นๆในท้องตลาดได้หรือไม่นั้นคำตอบของคำถามนำไปสู่การพัฒนาระบบลำเลียงสารอาหารที่ทรงประสิทธิภาพ ที่เรียกว่าเทคโนโลยีเจลขึ้นมานั่นเองครับ เทคโนโลยีเจลที่ว่าถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์เลยทีเดียว ในการทำให้สารอาหารต่างๆ สามารถคงสภาพอยู่ในรูปแบบเจล ปัจจัยที่ส่งผลต่อการดูดซึมสารอาหารที่ร่างกายได้รับ โดยธรรมชาติมีอยู่ 2 ปัจจัยด้วยกัน ซึ่งก็คือเวลาในการย่อยและเวลาที่สารอาหารแต่ละตัวจะคงคุณค่าเมื่อดูดซึมเข้าไป ระบบที่เจลพลัสใช้นั้น จะทำให้สารอาหารที่สำคัญแต่ละตัว คงสถานะและคุณค่าไว้ในรูปแบบเจล ที่ร่างกายสามารถดูดซึมใช้ได้เต็มที่ และทำให้สารอาหารแต่ละตัวให้ประโยชน์ได้สูงสุด เจลพลัสใช้เทคโนโลยีที่น่าทึ่งนี้ รังสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆขึ้นเพื่อทุกๆคนครับ เรียกได้ว่าเทคโนโลยีเจลที่สามารถใช้กับสารอาหารทุกอย่างที่ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมด อีกทั้งยังสะดวกรวดเร็วเป็นเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมที่พึงมีครับ ไม่ว่าร่างกายท่านต้องการสารอาหารใดก็ตาม เทคโนโลยีนี้จะช่วยทำให้ร่างกายของท่านดูดซึมได้ดีกว่าเดิม อย่างมีประสิทธิภาพและสะดวกด้วยครับ นับได้ว่าเจลพลัสได้เปิดโลกสู่ความสำเร็จให้แก่ทุกท่าน ในทุกที่ทุกเวลาเลยครับ ท่านใดสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับความสำเร็จแห่งอนาคตนี้เจลพลัสขอเชิญท่านครับ